เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ 31 มีนาคม 2568 มีรายงานว่าที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะตึก A เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร มีการแจ้งเตือนให้อพยพคนลงจากตึก หลังได้รับรายงานเบื้องต้น พบพื้นทรุดและฝ้าเพดานหล่น และเมื่อทีมข่าวไปถึงก็พบผู้คนจำนวนมาก ออกมาอยู่กันที่นอกอาคาร และเมื่อไปสอบถามก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อเวลา 9 นาฬิกา รู้สึกเหมือนรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อย และมีสัญญาณเตือนดังขึ้นที่ห้องควบคุมระบบไฟฟ้าที่ชั้น 1 ของอาคารค่ะ จึงได้มีการเตือนให้ทุกคนออกจากอาคารเพื่อความปลอดภัย โดยมีเจ้าหน้าที่คอยกันคนไม่ให้เข้าไปในอาคารจนกว่าจะปลอดภัย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ผู้คนตกอกตกใจ เพราะเพิ่งขวัญเสียกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อน และล่าสุดค่ะ ศูนย์วิทยุพระราม 199 สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รับแจ้งจากหัวหน้าสถานีดับเพลิงพระโขนงเข้าตรวจสอบแล้ว พบว่าเป็นการเข้าใจผิดของเจ้าหน้าที่ เนื่องจากพบรอยร้าวจากของเดิม จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา ไม่มีเหตุอาคารสั่นสะเทือน และรอยร้าวเพิ่มเติมค่ะ ต่อมาเมื่อเวลา 10:45 น.ได้มีการประกาศเสียงตามสายว่าอาคารโครงสร้างปกติปลอดภัยดี สามารถเข้าไปในอาคารได้ จึงมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆบางส่วนทยอยเดินทางกลับเข้าไปในอาคาร ทั้งที่เต็มใจและไม่เต็มใจ เพราะบางคนยังรู้สึกหวั่นเกรงถึงความปลอดภัยของอาคารค่ะ อย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุดังกล่าวนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายธเนศวีรศิรินายกสภาวิศวกรได้มาร่วมประชุมกับฝ่ายอาคารเพื่อประเมินสถานการณ์ด้วยขณะเดียวกันมีรายงานว่าที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครมีการประกาศอพยพคนจากอาคารสำนักงานศาลยุติธรรมหลังพบว่าตัวอาคารรู้สึกถึงการสั่นไหวทำให้เจ้าหน้าที่และประชาชนต้องรีบลงจากตัวอาคารขณะที่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานศาลได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงระบุว่ายังไม่พบรายงานการแผ่นดินไหวแต่เพื่อความปลอดภัยขอให้เจ้าหน้าที่อยู่ที่บริเวณลานจอดรถด้านล่างก่อนส่วนความคืบหน้าค่ะทางทีมข่าว WRN จะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN